Игрушки.
วันนี้น้องเฮลีก็จะมาเล่น flash card นะคะ การ์ดของเฮลีเนี่ยก็มีเยอะมากนะคะ เพราะว่าเหมือนที่บอกว่าตอนนี้เราอยู่ต่างประเทศเนาะก็คือเกาหลี ที่คุณแม่อยากให้เฮลีเนี่ยได้ก็คือเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยเน้นมากอยากให้ลูกได้ภาษาไทยนะคะ เพราะว่าภาษาเกาหลีเนี่ยอยู่เกาหลีไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมคนรอบข้างหรือว่าโรงเรียนอะไรเนี่ยได้อยู่แล้วเฮลีต้องได้แน่ๆ แต่ว่าอยากให้ได้ภาษาไทย พอภาษาไทยเข้ามาแล้วก็จะเป็นภาษาอังกฤษ ดังนั้นของเล่นหรือว่าหนังสือสื่อการเรียนรู้อะไรทุกอย่างของเฮลีเนี่ยแม่จะเลือกนะคะที่มันมีทั้งภาษาอังกฤษค่ะ แล้วก็ภาษาไทยนะคะ Flash card ค่ะ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษ เสร็จแล้วข้างหลังก็จะเป็นภาษาไทยนะคะ ก็ในเรื่องของ flash card เนี่ยมันจะช่วยนะคะ ช่วยได้เยอะมาก อายุที่เหมาะสมเนี่ยก็คือในช่วงตั้งแต่ ศูนย์ถึงหก ปีเลยเป็นวัยที่เหมาะสมในการเล่น flash card มากๆนะคะ เพราะว่าช่วงวัยเนี้ยช่วยให้เด็กสามารถจดจำคำศัพท์ได้เยอะ เสร็จแล้วก็ช่วยพัฒนาสมองซีกขวาของเด็กนะคะทำให้เด็กเนี่ยมีการจดจำและการเรียนรู้ได้ดี ช่วยฝึกสมาธิได้ด้วย เฮลีเล่นตั้งแต่เกิดนะคะ สนใจไม่สนใจแม่ก็แฟลชให้น้องดูนะคะ ตอนนี้เฮลีเริ่มชอบมีอันที่ชอบแล้ว เฮลีเรามาเล่น flash card กันเถอะ รู้ไหมคะว่าเฮลีชอบอะไร แม่ตกใจมาก big card กอไก่ เวลาเล่นเนี่ยเขาจะมีสมาธิดีมาก ดูแบบจ้องเลย เฮลีกอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย อจุราออ่ะฮอนกฮูกตาโต ส่วนน้องเฮลีตาเล็กมากค่ะ อันไหนกอไก่คะลูก กอไก่ กอไก่คืออันไหนคะ กอไก่ ไม่ใช่ค่ะ เอาอีกรอบหนึ่งกอไก่ค่ะ กอไก่คืออันไหนคะ ถูกต้อง อันนี้กอไก่ ขอไข่อันไหนคะ ถูกต้อง เก่งมาก เก่งมาก ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นรูปภาพค่ะ คือคุณแม่อึ้งมาก เราก็พยายามจะสอนคำศัพท์ที่เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม แต่ว่าคือเหมือนเฮลีจะไม่ค่อยชอบ เวลาถ้าเอากอไก่ขึ้นมาเนี่ย เฮลีจะชอบมาก จะตั้งใจดู แม่จะเลือกช่วงเวลาที่เล่นคือหลังตื่นนอนค่ะ จะอารมณ์ดีแล้วก็มีสมาธิ อันนี้อะไรคะ motorcycle but แล้วก็มีอีกอันนึงที่เป็นชิ้นโปรดของน้องเฮลีค่ะ one two three four five six seven eight nine ten.
Игрушки, тарелка сятини, дом.